ไปเริ่มต้นกันที่ รัชดานี่เองคุณณัชยาเมื่อวานนี้นะฮะเกิดเหตุการณ์ประกบยิงอุกอาจนะครับเป็นยังไงคุณณัชยาครับ
ค่ะ เป็นเหตุที่คนร้ายนะคะใช้อาวุธปืนยิงใส่รถกระบะแล้วก็มีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายแล้วก็บาดเจ็บหนึ่งรายค่ะเหตุดังกล่าวเกิดขึ้นที่บริเวณถนนรัชดาภิเษกฝั่งขาออกก่อนจะถึงทางขึ้นสะพานข้ามแยกตัดถนนลาดพร้าวนะคะเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุห่างจากสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินสถานีรัชดาภิเษกสามสิบเมตรค่ะก็พบว่ารถกระบะโตโยต้าวีโก้รุ่นพรีรันเนอร์ได้ถูกยิงเข้าที่กระจกข้างซ้ายแตกละเอียดนะคะส่วนบริเวณพื้นถนนข้างรถค่ะได้พบศพนายวิรัต ดิลกศรีอายุสามสิบเจ็ดปีสภาพก็นอนหงายสวมเสื้อกล้ามสีขาวกางเกงยีนขายาวสีน้ำเงินแล้วก็มีบาดแผลถูกยิงด้วยอาวุธปืนขนาดเก้ามมเข้าที่ไหปลาร้าแขนซ้ายชายโครงด้านซ้ายแล้วก็บริเวณหลังค่ะมีบาดแผลรวมเก้าแห่งและพบปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามมจำนวนสองปลอกตกอยู่ส่วนผู้บาดเจ็บอีกคนนึงนะคะชื่อว่านายวิสันสุริวงศ์อายุสามสิบเจ็ดปีคนนี้ก็ถูกยิงเข้าที่บริเวณไหปลาร้าเช่นกันค่ะโดยพันตำรวจเอกวิบูลย์นะคะเปิดเผยว่าจากการสอบสวนคนขับแท็กซี่ที่เห็นเหตุการณ์ให้การว่าก่อนเกิดเหตุรถกระบะคันดังกล่าวขับอยู่ในช่องกลางแล้วก็มีรถเก๋งฮอนด้าแจ๊สสีขาวค่ะซึ่งก็เป็นรถของกลุ่มผู้ตายขับตามหลังมาเมื่อมาถึงบริเวณสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินก็มีรถจักรยานยนต์แบบบิ๊กไบค์สีดำไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนคนขี่สวมหมวกกันน็อกแบบเต็มใบสีขาวนะคะสวมแจ็คเก็ตแขนยาวสีดำขี่ตามขึ้นมาประกบแล้วก็ใช้อาวุธปืนกระหน่ำยิงใส่รถกระบะของผู้ตายก่อนจะขี่ขึ้นสะพานหลบหนีไปอย่างรวดเร็วส่วน Honda Jazz หลังเกิดเหตุก็คาดว่าจะขับตามรถจักรยานยนต์คันดังกล่าวไปด้วยค่ะและในช่วงเย็นวันเดียวกันนี้นะคะทางสน.สุทธิสารก็บอกว่าหลังจากเกิดเหตุมีการแบ่งงานกันทำนะคะไม่ว่าจะเป็นทางฝ่ายสืบสวนก็ลงพื้นที่ตรวจสอบจุดเกิดเหตุตรวจสอบกล้องวงจรปิดบริเวณโดยรอบแล้วก็สอบปากคำพยานในที่เกิดเหตุด้วยจนได้ภาพวงจรปิดในขณะที่คนร้ายลงมือก่อเหตุตรงจุดรถไฟฟ้าใต้ดินซึ่งภาพจากกล้องวงจรปิดเห็นได้ชัดนะคะว่าคนร้ายได้ขับขี่รถจักรยานยนต์มาเพียงลำพังโดยขับขี่รถจักรยานยนต์ตีคู่ขึ้นมาแล้วก็ลงมือลั่นไกสังเกตจากจังหวะการยิงนั้นเจ้าหน้าที่บอกว่าคนร้ายมีความชำนาญในการใช้อาวุธปืนเพราะว่ามีท่าทางในการยิงอย่างเชี่ยวชาญเหมือนกับว่าฝึกมาเป็นอย่างดีค่ะนอกจากนี้นะคะจากการสอบปากคำญาติของผู้เสียชีวิตก็ให้การยืนยันว่าก่อนเกิดเหตุทางผู้ตายได้มีเหตุทะเลาะวิวาทกับนักเที่ยวด้วยกันภายในสถานที่ท่องเที่ยวโดยผู้ตายได้ตบหน้าชายคนหนึ่งทราบชื่อต่อมาว่าชื่อนายจ้อนอายุ ยี่สิบหก ปี ทางญาติก็เลยคาดว่านายจ้อนคนนี้แหละอาจจะแค้นก็เลยลงมือก่อเหตุดังกล่าวอย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่ยังไม่ปักใจเชื่อในคำให้การนะคะเพราะว่าจากการสอบสวนก็ทราบว่าผู้ตายมีอาชีพขายเสื้อผ้าเด็กแต่ว่าเที่ยวราตรีทุกคืนนอกจากนั้นเวลาไปเที่ยวผู้ตายก็มักจะไปกับเพื่อนกลุ่มใหญ่ประมาณสิบกว่าคนเมื่อดื่มกินจนเมาก็มักจะมีเหตุทะเลาะวิวาทเป็นประจำแล้วก็สำหรับในประเด็นเรื่องของธุรกิจบางอย่างทางเจ้าหน้าที่ก็ยังไม่ตัดทิ้งแต่อย่างใดค่ะสำหรับภาพจากกล้องวงจรปิดเจ้าหน้าที่ก็ไม่สามารถให้สื่อนำมาเผยแพร่ได้นะคะเพราะว่าต้องการเก็บไว้เป็นหลักฐานในทางคดีและความคืบหน้าจะได้รายงานให้ทราบต่อไปด้วยค่ะ
นี่แหละฮะเป็นภาพที่โอ้
อืม
ก็น่ากลัวเหมือนกันนะฮะนี่กลางกรุงเลยนะฮะ
คนเดียวด้วยนะคะ
ก็เป็นเหตุการณ์ที่นำมาแจ้งให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบนะครับ